สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบครับ พรุ่งนี้รับเงิน ห้าร้อย ครับ โดยเฉพาะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เคยมีคนลืมว่าตัวเองได้เงินนะครับ เดือนก่อนๆไม่ใช้ พอสิ้นเดือนไม่ใช้เขาก็ตัดทิ้งนะครับ เอาละครับ กลุ่มนี้คือใครครับ ที่จะได้รับเงิน ห้าร้อย ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบสี่ ครับ ผู้ที่จะได้รับเงินกลุ่มนี้ก็คือ ผู้เคยได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ โดยรับเงินผ่านบัตรประชาชนจำได้ไหมครับ เคยรับสิทธิ์โครงการเราชนะโดยรับเงินผ่านบัตรประชาชน แล้วนำบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอย นั่นแหละครับ กลุ่มนี้แหละจะได้เงิน โดยเงินจะเข้าบัตรประชาชนนะครับ เป็นเงินโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่อีกสองเดือน ที่จะเข้าให้ก็คือเข้าหนึ่งพฤศจิกา ก็คือพรุ่งนี้แหละครับ เดือนต่อไปก็เข้าหนึ่งธันวา โดยปกติเขามีแค่กัน สองร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ แต่ว่าหนึ่งพฤศจิกากับหนึ่งธันวานี้ รัฐบาลเพิ่มให้อีกสามร้อย ก็จะกลายเป็นห้าร้อยเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งพฤศจิกาคือวันพรุ่งนี้ เงินเข้าบัตรประชาชนห้าร้อยนะครับ กลุ่มนี้อย่าลืมไปใช้เงินนะครับ อย่างไรก็ดีก็มีเวลาใช้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ หากวันสิ้นเดือนพฤศจิกายนยังไม่ใช้ ก็เป็นวันที่หนึ่งธันวา พอหนึ่งธันวาไม่ใช้ เงินเงินเหล่านี้จะตัดทิ้งไป ก็ไปรับของเดือนธันวาห้าร้อย นะครับ สรุปเงินห้าร้อยนี้จะเข้าอีกสองครั้งนะครับหนึ่งพฤศจิกาและหนึ่งธันวาเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนให้กับกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์เราชนะทางบัตรประชาชนนะครับ ก็นำบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยได้หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปครับ พรุ่งนี้รับห้าร้อยครับหนึ่งพฤศจิกายน และบอกล่วงหน้าหนึ่งธันวาก็ได้อีกห้าร้อยแบบนี้ครับ สวัสดีครับ